สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาดูกระเทียมป่าอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ กระเทียมป่า แต่ว่าต้นมันยังไม่โตนะคะ แต่ขนาดนี้กำลังกินอร่อยเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ปุ้มก็มาเก็บกับเพื่อนนะคะ อีก2คนค่ะ แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอ้โอ้โอ้ นี่นะคะ ได้ยินเสียงนกด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มีแดดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมโนโวเทลค่ะทุกคนนะคะ นี่ นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่นะคะ ส่วนเพื่อนนะคะก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้มีเพื่อนตุรกีนะคะ กับเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะมาด้วย ปกตินะคะทุกคนจะเต็มเลยค่ะ แต่อันนี้คือมันยังเล็กเล็กมากค่ะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ สุขสบายนะคะ ใครว่า ลำบากจริงๆนะคะ ทุกคนมันก็มีทั้ง ลำบากและสบาย แต่ คำว่าลำบาก ลำบากคืออะไร ลำบากอย่างเช่นของกินนะคะ อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทุกคน ส่วนตัวของแม่ปุ้มนะคะ แม่ปุ้มสุขสบายค่ะ มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ ที่ต้องใช้คำว่าลำบาก อย่างเช่น ไม่มีใครช่วยเราเลี้ยงลูก เวลาที่เราไม่สบายนะคะ ก็ไม่สามารถมีใครมาแทนเราได้ เพราะสามีต้องทำงาน แต่ว่าหิวอยากอะไรก็คือได้กินนะทุกคน ไม่เคยอดนะคะ เพราะว่าบ้านที่แม่ปุ้มอยู่ไม่ได้ห่างไกลจากปารีสนะคะ ถึงเวลาก็จะเข้าปารีสนะคะ เดือนหนึ่งครั้ง 2 เดือนครั้งก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ แต่ว่าเวลาเข้าไปในปารีสทีก็จะไปซื้อของมาแบบทีเยอะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หิวอะไรก็ได้กินหมดค่ะทุกคน ชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ วันนี้ Oui, viens. วันนี้ก็มากับเพื่อนค่ะ เพื่อนก็น่ารักนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวชาวฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้ก็โรงแรมโนโวเทลนะคะ อันนี้ฝั่งทางนู้นนะคะ แต่ว่ามีราวกั้นนะ ก็จะเป็นคอกม้านะคะ ทุกคนนู่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนินสูงข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเราเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอเก็บกระเทียมก่อนนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ